สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มบูรพาฟาร์ม นี้เราไล่ทำการ ตัด ช่อใบ เห็นไหมครับ มะเขือเทศซอลาริโน่ทั้งแปลง แบบนี้นะครับ ทั้งแปลงแบบนี้นะครับ อายุ 32 วัน นี่ครับ ช่อดอก ช่อแรก สูงจากพื้นประมาณ 25 เซน ช่อยาวนะครับ พ่นด้วยน้ำหมักปลาทะเล ช่วงนี้เราจะอัดน้ำหมักปลาทะเลทุกวัน นะครับ เพื่อยืดช่อ นะครับ เห็นไหมครับ ของเดิมเนี่ยช่อเป็นเมตรเลยนะครับ รอบที่แล้ว นะฮะในนี้เราทำการตัดใบล่างออกแบบเนี้ย ตัดออก ตัดออก เพื่อให้สารอาหารที่จะไปเลี้ยงใบพวกนี้ ให้ไปเลี้ยงที่ช่อดอกแทน นะครับ ช่วงนี้เนี่ยนี่แล้วก็ทำการ ถอนหญ้าไปด้วยฝั่งนู้นเดี๋ยวก็ถอนฮะไล่ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับนู่นแบบนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำช่วงเนี้ยมันติดผลแล้วเราปลูกแบบอินทรีย์นะครับ นั้น เดี๋ยวเราจะเอาขี้หมู ที่ผ่านการหมักและฆ่าเชื้อแล้วเอามาโรยเพิ่มที่เห็นนี่ เป็นขี้แพะนะครับเป็นขี้แพะนะครับ วัสดุแปลงนี้ประกอบด้วย1ใบไม้จะเห็นว่า มันร่วนซุยมากเห็นไหมฟูเลยเห็นไหม นะครับฟูเลยรากเห็นขาวๆเลยนะครับวัสดุประกอบด้วยใบไม้เป็นหลักนะครับใบไม้ขี้แพะขี้วัว ขี้ม้าขี้เป็ดขี้ไก่ขี้หมู ทรายทะเล นะครับแล้วก็กากกาแฟสด นะครับ ลดต้นพ่นใบด้วยน้ำหมักปลาทะเลน้ำหมักปลาทะเลเนี่ยเราใส่ไปในถังนู่นเลยแล้วก็พ่นทางใบด้วยแล้วเราก็ให้น้ำทะเล อันนี้นะครับ อันนี้คือน้ำทะเลนะเนี่ยคือน้ำทะเล เราจะใส่ในถังนี่เลยนะครับอัตรา 0.3 EC 0.3 นะครับถ้าเทียบ ถ้าไม่มีเครื่องวัดนะครับ <coughs> น้ำทะเล700 cc ต่อน้ำ เปล่า100 ลิตรถังเนี่ย250 ลิตร นะครับระบบน้ำเราทำแบบง่ายๆนะครับ จะเห็นได้ว่าวัสดุปลูกเนี่ยร่วนซุยมาก นะครับเพราะว่าเราเติมอินทรีย์วัตถุลงไปเราเลี้ยงเชื้อ จุลินทรีย์นะครับงั้นช่อ จะยาวนะครับ เดี๋ยวมันจะยืดออกมาเป็นเมตรเลยนะครับ ลองไปดูคลิปเก่าๆตอนนี้แขนงที่เป็นอย่างเงี้ย <coughs> นะครับแขนงที่ออกมาเงี้ย เราจะเด็ดออกหมดเลยนะครับยอดที่มันมา2ยอดตัดให้เหลือยอดเดียวแบบนี้นะครับ เลี้ยงยอดเดียวพอเลี้ยงยอดเดียวแบบนี้นะครับเลี้ยงยอดเดียวแบบนี้ แล้วก็พ่นอัดด้วยน้ำหมักปลาเดี๋ยวช่อเขาจะยาวมาก เป็นน้ำหมักปลาสูตรพิเศษของหนุ่มบูรพาฟาร์มนะครับ เนี่ยดูใบเขาดิ สมบูรณ์ไม่มีโรคเลยนะครับ เราเน้นป้องกันนะครับ ป้องกันด้วยอะไรหนึ่งตอนเย็นเนี่ยเราพ่นกำมะถันเนื้อทองนะครับ สอง นะครับ พอเช้าอีกวันหนึ่งเราล้างใบด้วยเบกกิ้งโซดานะครับอีกวันหนึ่งพ่นกำมะถันเนื้อทองแล้วก็ลมควันช่วงกลางวันนะครับช่วงลมควันช่วงกลางวัน นะครับ ทีนี้ ไอ้พวกเนี้ยที่เราตัดออกเนี่ยเราไม่ได้ทิ้งนะครับ เอาไปหมักนะครับ มันจะให้สารอาหารเยอะ นะครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆครับวันนี้ <coughs> ตารางสอน ไม่มี นะครับเมื่อวานไปกรุงเทพมา ไป2ที่นะวันนี้จะทำสวนตัวเอง นะครับ นี่อันนี้มันมี2ง่ามเห็นไหม มันมี2ง่ามตัดเลยครับตัด ให้มันเหลือง่ามเดียว ไม่งั้นมันจะรก นะครับมันจะรกและสารอาหารมันจะถูกแบ่ง เราเลี้ยงแค่ยอดเดียวเท่านั้น นะเลี้ยงยอดเดียวแบบนี้ พันยอดถอนหญ้าไปนะครับ ดูลำต้นเขาดิ ลำต้นเขาใหญ่มากเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้เห็นชัดๆเนี่ยลำต้น อายุแค่ เนี่ยเห็นไหมฮะ32 วันนะครับ นี่ลำต้นบักเอฟเลยเท่านิ้วชี้อะครับ เห็นไหมครับ แล้วมันเป็นทั้งโรงนะครับมันไม่ใช่เป็นต้นเดียวนะครับ ลำต้นใหญ่อวบเนี่ย มันโตเสมอกันหมด มันใหญ่จนรกครับระยะต้นเนี่ยห่าง40 เซนนะครับ นะแต่ว่ากิ่งใบเขาเนี่ยมันใหญ่ มันก็เลยทำให้ต้นมันแน่น เพราะว่าต้นมันสมบูรณ์ นะครับลดต้นพ่นใบด้วยน้ำหมักปลาทะเลโอเครายงานจากหนุ่มบูรพาฟาร์ม สวัสดีครับทำต่อสวัสดีครับ